สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องก่องจ่อง ซาแนลอีกเช่นเคยเนาะครับเนาะ จัดไปครับผม กับทุน 3,900 จัดไปครับผม โอ้โห มื้อนี้จัดไปห้องโคตรเซียน เนาะ สำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม กดแชร์ให้นำ แฮงสิดีใหญ่เลยครับผมเนาะ โอ้โห ไฮโลคือมาแบบนี้วะ มันสิตัดสูงต่ำบ่วะ
ห้า
มาแนวนี้ ได้ ได้ ได้ครับผม เดี๋ยวจัดให้งามๆ เลย มา ทุน 3,900 สิบวกได้จักเท่าใดเนาะ มื้อนี้ขอวัดดวง วัดฝีมือแหน่ครับผม โอ้ย ช่วงนี้ก็งานเยอะครับผม โอ้ บ่ค่อยได้ลงคลิปเลย มา มื้อนี้จัดให้เลย มา จัดสูงไปก่อนเลยเนาะ มา เอาหน่อย เอาหน่อยลูก เอาหน่อย ฝีมือสิตกบ่ บ่ได้ลงคลิปจักเทื่อเนี่ย มาเนี่ย มาเนี่ย กระแทกไปเบาๆ ก่อนเนาะครับเนาะ เหลืออยู่ 100 หกมาแล้ว เรียบร้อย 2 4 6 ครับผม จัดไป จัดไป บวกมา 1,400 ครับผม เบาๆ ไปก่อนก็แล้วกันเนาะ มา จัดไม้ต่อไปดีกว่า เทคนิคการเล่นก็เอาไปใช้ตามได้เด้อครับเด้อเนาะ บ่หวงบ่ว่ากันครับผม มา ไม้นี่ก็สูงอีกจักเทื่อต่อไปเนาะ เอ้ย สำหรับผู้ใดอยากได้แบบใด อยากให้ผมเฮ็ดแบบใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับเด้อ คันเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดให้ เอา คันเฮ็ดบ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ <laughs> เนาะ คอมเมนต์มากันหลายๆ ก็ได้ครับผม 456 ไป สวยงาม ทรงผมสิได้เปิดการมองเห็นนำเนาะ บวกมา 7,000 ครับผม ช็อตนี้ โอ้โห สุดเกินหานะเนาะ มา เปิดการมองเห็นบ่พอครับผม คอมเมนต์มา สิเฮ็ดให้ตามคำขอด้วย อ๋อ ง่ายๆ ไปเลยเนาะครับเนาะ อ๋อ จัดไปครับผม ไม้นี่ก็สูงอีกจักเทื่อ เดี๋ยว มื้อไหนว่างสิจัดกิจกรรมแจกอีกจักเทื่อสองเทื่อเนาะครับเนาะ เอ้ย หาทุนแป๊บหนึ่งครับผม <laughs> ตอนนี้ข้าวขาดเบิดแล้ว โอ้โห มา ขอหาทุนก่อน หาสปอนเซอร์ใจดีก่อนจักแป๊บก็แล้วกันเนาะ 256 ครับผม โอ้โห สวยงามดอกนี้ เอ้า บวกมา 2,400 ครับผม เบาๆ ไป โอ้โห เนาะ มันสิเกินหั่นนะเนาะ มา จัดไป ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปครับผม ถ้าแป๊บหนึ่งก็แล้วกันเนาะ มา ไม้นี่ก็สูงคือเก่านี่ล่ะ เอ้า บัดทามันออกสูงยาว เข้าดีอีหยังประมาณนั้น โอ้ มีเล่นมุกนำครับผม <laughs> เอ้า เมื่อวานก็มีไลฟ์สดเนาะ ช่อง 456 ครับผม โอ้โห กิจกรรมแจกมากมายก่ายกองของค่าย อีหยังวะ MJ King ว่าเนาะ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เด้ล่ะ โอ้โห ดอกนี้ออกต่ำเสย อีหยังวะ เอา เอา ติดลบไป 1,400 ครับผม ค่าย MJ King เข้าไปเมื่อวานนี้ โอ้โห แตกคักแตกแน่ครับผม โอ้โห เนาะ มา แจกนำแตกนำครับผม <laughs> เอา ไม้นี่ก็สูงไปเนาะ จัดไป จัดไป มา อย่าไปหยอง อย่าไปหยองครับผม มาลองแน่ ลองแน่ จังหวะนี้ ถ้าเวลาแป๊บหนึ่งครับผม เปิดมา เปี้ยงป้าง เอาแบบเปี้ยงป้างเลยเด้อ ไม้สุดท้ายนี่ เอาแบบเปี้ยงป้างเลยเด้อ เฮ้ย สี่มาแล้ว เรียบร้อย 446 อ้าว หวานเจี๊ยบไปครับผม ได้คูณ 10 หนึ่งโตก็แล้วกันเด้ บวกมา 5,400 ครับผม ตอนนี้ก็ 18,700 เนาะครับเนาะ ทุนมา 3,000 เอง โอ้ย สั้นก็เอาส่ำนี้ครับผม เซาๆ ที่แปลว่าพอครับผม แตกแล้วก็แยกย้ายบ้านไผบ้านมันครับผม ไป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 เนาะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามแน่เด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ